ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2020 ไม่ใช่แค่งูใหญ่ชิรูเผยมีทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามจีบช่วงปีใหม่ โอลิเวียชิรูหัวหอกชาวฝรั่งเศสของสิงห์บลูเชลซีเผยว่าไม่ใช่แค่ทีมดังแห่งอิตาลีเท่านั้นที่ตามจีบในช่วงปีใหม่แต่ยังมีสโมสรร่วมกรุงลอนดอนด้วยเช่นกันที่แสดงความสนใจอยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพแหละครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าโอลิเวียชิรูกองหน้าจอมเก๋าของเชลซีออกมาเผยเบื้องหลังในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับว่ามีหนึ่งทีมร่วมกรุงลอนดอนที่มีความสนใจในการคว้าตัวเขาไปด้วยเช่นกันนะครับทุกคนรู้ดีว่าอินเตอร์มิลานคือตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผมแต่ลาซิโอและท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ให้ความสนใจตัวผมด้วยเช่นกันจนถึงจุดที่มีคำถามว่าผมอยากไปอยู่กับทีมไหนกันแน่สุดท้ายผมจึงเลือกโทรไปคุยกับคอนเต้สำหรับโอลิเวียชิรูเหลือสัญญากับสิงห์บลูเชลซีถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะครับ สื่อกระทิงปูดประธานบาร์ซ่าเล็งคว้าฮาแลนด์ก่อนมาติเนส สื่อดังของประเทศสเปนเปิดเผยว่าโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานสโมสรของบาร์เซโลนาต้องการคว้าตัวเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์หัวหอกฟอร์มฮอตของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าโจเซฟมาเรียบาโตเมลประธานของบาร์เซโลนาต้องการสัญญากับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ศูนย์หน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แหละครับมากกว่าการคว้าตัวเลาตาโรมาติเนสหัวหอกของอินเตอร์มิลานนะครับโดยมาติเนสมีข่าวเชื่อมโยงกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาโดยตลอดและก็มีข่าวลือว่าทีมดังแห่งแคว้นกาตาลุญญาได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับหัวหอกชาวเยนไตรายนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างไรก็ตามมุนโดเดปอร์ติโบสื่อดังของสเปนก็ระบุว่ามาเรียบาโตเมลต้องการตัวฮาแลนด์มากกว่ามาติเนสเนื่องจากตรงตามสเปคของทีมแล้วก็มีราคาถูกกว่าแหละครับสำหรับฮาแลนด์ซัดไปแล้ว33ประตูจากการลงสนาม40เกมในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งคาดว่าค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ราว50ล้านปอนด์ส่วนมาติเนสอาจจะมีค่าตัวสูงถึง94ล้านปอนด์เลยทีเดียวล่ะครับ แมนยูมั่นใจปิดดีลคว้าดาวดังสเปนค่าตัว135ล้านปอนด์ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวมั่นใจจะสามารถคว้าตัวแข้งดังทีมชาติสเปนมาร่วมทีมได้ด้วยค่าตัว135ล้านปอนด์ละครับโดยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมคว้าตัวซาอูล นิเกสกองกลางทีมชาติสเปนของตราหมีแอตเลติโกมาดริดมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยเป็นที่เข้าใจกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาตัวแทนของปอล พ็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2018 ที่น่าจะย้ายออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้แหละครับโดยมีเรอัลมาดริดกับยูเวนตุสที่ให้ความสนใจอยู่ซึ่งรายงานข่าวล่าสุดจากเดลิสตาร์สื่อดังของอังกฤษก็ระบุว่าซาอูล นิเกสในวัย 25 ปีคือเป้าหมายสำคัญของโอเล่กุนนาโซชานะครับโดยแมวมองของปีศาจแดงได้เข้าชมฟอร์มของนิเกสในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกที่ 2 นะครับที่แอตมาดริดบุกมาชนะลิเวอร์พูลในช่วงต่อเวลาพิเศษตีตั๋วเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายและทีมแมวมองได้ส่งข้อมูลที่น่าประทับใจให้กับโซชาเรียบร้อยแล้วครับแต่ในความเป็นจริงซาอูลก็เป็นเป้าหมายของยูไนเต็ดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับและปีศาจแดงก็มั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลนี้ได้ด้วยค่าตัว 135 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสโมสรเลยทีเดียวนะครับฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ